วันนี้ก็เป็นศีลานุสติ ข้อที่สี่ที่ห้าจาคานุสติที่หกเทวตานุสติ สำหรับอนุสติทั้ง10อย่างนี้ก็น่ากลัวมันจะชายสังสามอย่างนั้นนะ ก็ไม่มีอะไร ตอนนี้สำหรับสังฆานุสติผ่านไปแล้ววันนี้ศีลานุสติคำว่าศีลแปลว่าปกติ อนุสติแปลว่าตามระลึกถึง อันนี้ท่านให้ใคร่ครวญศีลตามระลึกนึกถึงศีลให้เป็นปกติว่าศีลของเรามีครบถ้วนบริบูรณ์ไหม ศีลมีกี่ข้อมีอะไรบ้าง ถ้ามีอะไรบ้างเนี่ยไล่พวกคุณบอก227เนี่ยเจ๊งมั้ยแป๊ก ฮะ แล้วมันก็มีอย่างเดียวศีลถ้าเรามีพรหมวิหารเสร็จแล้วก็หมดเรื่องนะ ศีลตัวนี้อย่างหนึ่งก็มันญาติเรื่องมันญาติเป็นของสำคัญอันนี้เรียกอาจาระ หรือว่า อะไร เสขียวัตรตรงนั้นเป็นมันญาติ นี่มาตอนนี้พระพุทธเจ้า ทรงให้สอนให้พิจารณาถึงศีล ศีลานุสติแปลว่าตามนึกถึงศีลของตนเป็นปกติ ให้ตามนึกศีลนี่ก็หมายถึงว่าตามดูข้อบกพร่องของศีล ว่าเรามีข้อบกพร่องในศีลข้อไหนบ้าง ศีลทั้งหมดเรามีครบไหม เรามีความเข้าใจครบไหมและก็การเข้าใจครบเราปฏิบัติครบหรือยัง ถ้าข้อไหนไม่ครบก็พยายามปฏิบัติให้ครบอย่างนี้เรียกว่าศีลานุสติกรรมฐาน สำหรับศีลานุสติกรรมฐานการนึกถึงศีลเป็นอารมณ์นี้ ถ้าพิจารณาตามแบบท่านก็ได้เพียงแค่อุปจารสมาธินะ คือความจริงอนุสติทั้งหมดเว้นไว้แต่อานาปานุสติ อย่างเดียว นี่กรรมฐานทั้งหมดนี้มีผลแค่อุปจารสมาธิไม่ถึงปฐมฌาน มีอานาปานุสติเท่านั้นที่เข้าถึงฌานสี่สำหรับท่านที่มีวิสัยเป็นสาวกภูมิ คำว่าสาวกภูมิก็หมายความว่าปฏิบัติเพื่อเป็นอรหัตผล แต่ว่าสำหรับท่านที่ปฏิบัติเพื่อเป็นพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าพุทธภูมิอันนี้ได้ฌานห้า เฉพาะอานาปานะ นี่ก็ไม่ยากมั้งเรื่องศีลนี่ไม่มีอะไรมากนะ เพราะมากอยู่3ข้อนะแต่ไปข้อท้ายมากเหมือนกัน ตอนนี้ข้อที่ห้าอนุสติที่ห้าพระพุทธเจ้าบอกว่าจาคานุสติกรรมฐาน จาคานุสติแปลว่าตามระลึกนึกถึงทางการบริจาค ให้เรานึกไว้เสมอว่าเราพร้อมที่จะบริจาคทานพร้อมที่จะสงเคราะห์ อารมณ์ของเราเนี่ยอันนี้เป็นอะไรศีลานุสติจัดเป็นศีลบารมี ใช่ไหม เนี่ยศีลบารมีจะครบถ้วนหรือไม่ครบถ้วนว่าเราลืมศีลหรือเปล่า ตอนนี้มาจาคานุสติกรรมฐาน ท่านบอกให้ตามนึกถึงทานการบริจาค ก็หมายความว่าเราคิดไว้เสมอว่าเราจะสงเคราะห์และคนและสัตว์ ให้มีความสุขตามฐานะที่เราจะพึงให้ได้ เรียกว่าไม่ใช่ให้เลยเถิดไปนะให้แค่พอดีกับความเป็นอยู่ของเรา ตอนนี้ เรานึกไว้เนี่ยในสำหรับอัตกรรมฐานนี่ท่านบอกนึกไว้ ถ้านึกไว้แล้วเราก็ทำด้วยเมื่อโอกาสมาถึง หมายความว่าถ้ามีคนจนคนขัดสนประเภทใดก็ตามเข้ามาถึงขอเราให้ แต่ว่าการให้นี่ท่านก็ไม่ใช่สอนให้ให้ทรงเดชเหมือนกัน ต้องดูการให้นะถ้าเขาขอเงินไปกินเหล้านี่เราไม่ใช่พระพุทธเจ้าเราไม่ให้ก็ได้ยังไงคุณจะดี กินแล้วดีไม่ดีมันกลับมาเตะเอาก็อยู่ ฮะ นี่การให้ทานก็เหมือนกับการหว่าน พืชต้องดูที่ ถ้าเราไปหว่านพืชบนยอดเขาโล้น ซึ่งไม่มีดินเลยมีหินล้วนมันก็ไม่เกิดผลพืชแห้งแล้งตายหมด ถ้าไปหว่านพืชลงไปในน้ำลึกๆมันก็จมน้ำเน่าหมด นี่ปุญญาเขตตังคนที่เราควรจะเป็นทำให้เป็นเขตของบุญคือการให้ ก็ดูว่าจะเป็นคนหรือเป็นอะไรก็ตามดูถ้าคนก็ให้เป็นคนดีสักหน่อยไม่ใช่คนร้าย ถ้าให้กับผู้ร้ายก็ชื่อว่าไปให้กำลังกับผู้ร้ายไปทำอันตรายกับคนอื่น และนี่หมายถึงว่า ถ้าหากว่าเราจะมีทางเลือกได้ แต่ว่าการจาคานุสติกรรมฐานนี่ท่านคิดว่าให้คิดไว้แต่ในใจอยู่เสมอว่าเราพร้อมที่จะบริจาคทาน และในเมื่อเราพร้อมแล้วถ้าให้ไปแล้วเราก็ไม่เสียดายในทาน ให้ไปแล้วตามนึกถึงทานที่เราให้ว่านี่เราได้สงเคราะห์คนได้สงเคราะห์สัตว์ด้วยพระด้วยสงเคราะห์ภิกษุสามเณร ให้มีความสุข ทานในที่นี้จัดว่าเป็นบารมีสูงไอ้นี่เป็นปรมัตถบารมี นี่เราเข้ามาถึงขั้นปรมัตถบารมีเสร็จแล้วเนี่ยเป็นบารมีต้นผมก็ไม่พูดเป็นเรื่องธรรมดา นี่ตามนึกถึงทานการให้เราคิดว่าเราจะไปทวงหนี้เขายังไง เราให้แล้วเราไปทวงคนนั้นคิดว่าคนนี้เราให้แล้วคนนั้นเราให้แล้วแต่ตัว เขายังไม่ได้ให้เราตอบอย่างนี้ไม่ถือว่าเป็นจาคานุสติกรรมฐาน นี่จาคานุสติกรรมฐานในการให้เรามีความประสงค์อย่างเดียว เพื่อเรานะสำหรับเพื่อเขานี่เราให้เพื่อเป็นการตัดความทุกข์ที่เขาขัดข้องเท่าที่เราจะพึงให้ได้ โดยเฉพาะอารมณ์จิตของเราก็มีความประสงค์อย่างเดียวคือตัดกิเลสที่เรียกว่าโลภะที่มีในใจ เมื่อนึกถึงทานการให้ขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็ดีใจว่านี่เราได้ตัดกิเลสคือละไอ้โลภะลงไปชิ้นหนึ่งแล้ว หรือว่าตัดมัจฉริยะความตระหนี่ลงไปส่วนหนึ่งแล้วถ้าเราให้ได้บ่อยๆก็ชื่อว่าโลภะความโลภมันก็ค่อยหมดไป เพราะว่าอะไรเพราะว่าโลภะความโลภที่ปรากฏในใจจัดว่าเป็นรากเหง้าของอกุศลที่ดึงเราให้กลับมาเกิดที่ดึงเราให้มีทุกข์ นี่ถ้าเราให้ครั้งหนึ่งความโลภก็ขาดไปชิ้นหนึ่ง ให้ทีหนึ่งมันก็ขาดไปชิ้นหนึ่งที่ให้บ่อยๆเข้ามันก็ขาดหมด ขาดจนกระทั่งอารมณ์จิตไม่มีความโลภคือว่าไม่คิดอยากได้ของคนอื่นที่เขาไม่ให้โดยชอบธรรมมาเป็นของเรา นี่ว่ากันถึงชาวบ้านธรรมดา ได้มาว่ากันถึงนักปฏิบัติพระกรรมฐานจนกระทั่งคิดว่าเรามียังไงเราก็ใช้แบบนั้น ไม่ตะเกียกตะกายไม่ทำความยุ่งยากให้เกิดขึ้นกับใจไม่มีอาการดิ้นรน มีแค่นี้ก็ใช้แค่นี้มีแค่นั้นก็ใช้แค่นั้น นี่มันมาจากจาคานุสติกรรมฐานคือการบริจาคเพื่อจิตโลภไม่ปรากฏ แล้วพร้อมกันนั้นก็รู้อยู่เสมอว่าสิ่งทั้งหลายที่เราเพิ่งมีอยู่มันก็หมดมันก็สลายเพราะตัวเราจะตาย นี่การให้ทานนึกถึงทานการบริจาคมีผล ถ้าจะว่ากันให้กันแค่ให้ทานนึกถึงทานนะ ท่านบอกว่าทานังสกโสทานังทานเป็นบันไดให้ไปสู่สวรรค์ เป็นอันว่าอนุสติทั้งหมดที่เราพิจารณามาแล้วตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงทาจาคานุสติกรรมฐาน และอย่างอื่นก็เหมือนกันมีผลให้เข้าถึงความเป็นเทวดา แต่ถ้าว่าเมื่อเป็นเทวดาได้แล้วก็เป็นพรหมได้นะ จริง เห็นไหม เป็นพรหมได้แล้วก็ไปนิพพานได้ คุณที่แรกเขาเรียกเด็กชายจรินใช่ไหม พอเป็นนักเรียนนายร้อยเขาเรียกนักเรียนนายร้อยจริน ต่อมาก็ติดร้อยตรีก็ร้อยตรีจริน เวลานี้เป็นพันโทเขาเรียกพันโทจรินใช่ไหม นี่ก็เหมือนกัน อนุสติทั้งหมดนี่เป็นพื้นฐานของความดีของจิต เพราะว่าอนุสติทั้งหมดถ้าเรานึกถึงธรรมดาธรรมดาตามแบบของท่านตรงนี้ เพราะว่ากำลังสมาธินี่มีแค่อุปจารสมาธิ ทำไมถึงว่าอย่างนั้นก็เพราะว่าอนุสติทั้งหมดเนี่ยมันเป็นอารมณ์คิด และอารมณ์ใคร่ครวญนะ แต่ว่าที่ท่านดัดแปลงสำหรับพระอาจารย์โบราณอาจารย์ที่มีความฉลาดท่านดัดแปลงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแต่ว่าไม่ได้ดัดแปลงให้เสีย คือดัดแปลงให้เข้ามุมดี อย่างพุทธานุสติกรรมฐานถ้าเราพิจารณาตามคุณความดีของพระพุทธเจ้า เราก็มีแค่อุปจารสมาธิ อันนี้ท่านให้ไปจับรูปพระพุทธเจ้าเป็นสรณะคือรูปพระพุทธรูปเป็นสรณะอันนี้เป็นกสิณควบกันเลย แต่กสิณก็กสิณเกิดจากรูปของพระพุทธเจ้าคือพระพุทธรูป รวมความว่าใช้พระพุทธานุสติกับกสิณบวกกันได้ฌานสี่ นะนี่ความฉลาดของอาจารย์รุ่นเก่า นี่มาธรรมานุสติกรรมฐานให้ท่านให้ ตั้งมโนคติว่าพระธรรมนี่มีรูปเหมือนคล้ายดอกมะลิแก้ว ให้เห็นเป็นภาพดอกมะลิแก้วแล้วเอาจิตเข้าไปจับดอกมะลิแก้วไอ้มันดอกมะลิแก้วเนี่ยดอกมะลิขาว แต่แล้วก็เป็นแก้วใสเลยเป็นกสิณสามอย่าง สองอย่างด้วยกัน ธรรมานุสติกรรมฐานเรานั่งไปภาวนาไปจัดเป็นธรรมานุสติจะธัมโมธัมโมเลยฮะ ตอนนี้พอถึงภาพนึกถึงภาพดอกมะลิถ้าเป็นสีขาวเป็นโอทานกสิณ ถ้าเห็นดอกมะลิเป็นสีใสเป็นอาโลกสิณ รวมความว่าท่านรู้จักมีความฉลาดเนี่ยท่านรู้จักรวมกันใช้กสิณกับธรรมานุสติกรรมฐานเข้ามาบวกกันอันนี้เป็นฌานสี่ได้ นี่ที่เขาปฏิบัติกันแบบนี้ ตอนนี้มาสังฆานุสติกรรมฐานนึกถึงความดีของพระสงฆ์ เป็นอุปจารสมาธิเข้าไม่ถึงฌาน นี่อาจารย์รุ่นก่อนทำไมเอาอย่างนั้นนึกถึงสังฆานุสติกรรมฐานนั้นก็เลยนึกถึงภาพพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งที่เราเคารพ จับขึ้นไปเป็นนิมิตอันนี้เป็นกสิณเป็นฌานสี่ได้อีก ท่านเก่งนะนี่ไงแฟก อาจารย์รุ่นที่ผมเรียนมาท่านใช้แบบนี้ท่านเป็นบวก และมีผลใหญ่เพราะว่าเรานึกอย่างเดียวเป็นอุปจารสมาธินี่กำลังสมาธิมันต่ำนี่มาศีลานุสตินี่ท่านบอกนึกถึงศีลได้อันนี้เราก็ไปจับเอาภาพพระพุทธก็ได้พระสงฆ์ก็ได้ นี่เรียกวิธีบวกนะ ภาพพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งที่เราเคารพก็ดีหรือว่าภาพพระพุทธรูปก็ดีถือว่าพระพุทธรูปก็ดีพระสงฆ์ก็ดีเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ แต่เห็นภาพนั้นจิตจับเรื่องศีลศีลานุสติกรรมฐานเนี่ยเราสีโลสีลังสีลังสีลัง นี่เป็นกสิณได้นี่เป็นฌานสี่ได้อีกท่านจะฉลาด สำหรับจาคานุสติถ้าเรานึกถึงทานการบริจาคตั้งใจจะสงเคราะห์เพื่อเป็นการตัดกิเลสกิโลภะ นี้ถ้าเราจะทำให้เป็นฌานสี่ สมมติว่าเวลานี้พวกท่านทั้งหลายช่วยกันสร้างวัด กุฏิหลังน้นแล้วก็ช่วยโบสถ์หลังนี้แล้วก็ช่วย นึกถึงทานการบริจาคนี่เราสละแรงงานร่างกายของเราโดยไม่คิดค่าจ้างรางวัล นี่ก็จัดว่าเป็นทานเป็นวิยาวัจใหม่ให้แรงให้กำลังกายกำลังบังคิดเป็นการให้จัดเป็นทานไอ้ทานนี้แปลว่าการให้จาคะแปลว่าการบริจาค แต่นี้การให้แรงงานแล้วให้แรงงานทำอะไรทำโบสถ์ทำกุฏิ เวลาเราจะนึกถึงจาคาการบริจาคส่วนนี้ก็ไปนึกถึงภาพโบสถ์หลังนี้ว่านี่เราช่วยสร้าง นึกถึงกุฏิหลังนี้นี่เราช่วยสร้างภาพจากกุฏิอีกจับโบสถ์เข้าไป นี่ใจมันก็จับในรูปของกุฏิและรูปของโบสถ์เป็นกสิณ แล้วว่าจะถามว่าเป็นกสิณอะไรก็แล้วแต่สี เห็นเป็นสีดำๆโบสถ์ยังไม่เสร็จอ้าวนี่เป็นปฐวีกสิณและนีลกสิณสีกสิณอะไรก็ช่างมีผลเท่ากันเป็นฌานสี่ จับภาพกุฏิเป็นสีขาวเป็นโอทายตกสิณ ถ้าไปจับไอ้ตรงกระเบื้องสีแดงเป็นโลหิตกสิณ เป็นฌานสีได้ นี่แสดงว่าสำหรับอนุสติที่ท่านบอกว่าใช้ได้แค่อุปจารสมาธินี่หมายความว่าเราจิตเข้าไปใคร่ครวญเฉยๆถ้าจะทำให้เป็นฌานก็ได้แต่ว่าทำไมจึงว่าอาจารย์ทั้งหลายอันก่อนๆทำไมถึงว่าจะต้องทำให้เป็นฌาน ก็เพราะว่าถ้าจิตของเราไม่ทรงเป็นฌานมันคุมอารมณ์อยู่ไม่ได้นานผลมันได้น้อย นี่ถึงแม้ว่าเราจะเจริญอนุสติเราก็ทำให้เป็นฌานได้ อันนี้มาถึงอนุสติที่6อันนี้ไม่ยากจะได้ลุกขึ้นมาเสร็จเร็วๆเพราะว่าก็ใกล้จะจบอยู่แล้ว ใกล้จบก็จะได้พักกัน ที่6เป็นทายเทวตานุสตินึกถึงความดีของเทวดา นี่เห็นจะต้องขัดคอกับพระบางพวกไปแล้วทาน จะดี พระบางพวกบอกว่าไม่เป็นเรื่องหรอก ไอ้ชาวบ้านเนี่ยจะยกศาลพระพงพระภูมิเนี่ยไม่ได้ความ ใช่ไหม หาว่าพระภูมิไม่ดีกันแหละน่านาว่าไง ความจริงพระภูมิก็ไม่ได้แย่งข้าวใครกินนะพระเนี่ยระยำมากกว่าเนี่ย นะโยมเดี๋ยวว่าไง พระไปบิณฑบาตในชาวบ้านเขาอยากกินมีข้าวไว้เนี่ยไปแย่งเขามากิน ใช่ไหม พระภูมิท่านไม่ได้แย่งข้าวใคร ความจริงพระภูมิก็เป็นเทวดาเรียกภูมิเทวดา จะเป็นเทวดาชั้นไหนก็ตามขึ้นชื่อว่าเทวดาต้องมีคุณธรรมสองอย่างก่อนที่จะตาย ก่อนที่จะตายเนี่ยต้องมีอารมณ์จับอยู่ในคุณธรรมสองอย่างจึงจะเป็นเทวดาได้นั่นก็คือหิริและโอตตัปปะ ที่ท่านเรียกว่าเทวธรรมเทวธรรมคือธรรมบุคคลนั้นเป็นเทวดา แต่คนเขาทำความชั่วมาขนาดไหนก็ตามถ้าบังเอิญใกล้จะตายจิตใจกับมีหิริและโอตตัปปะนึกถึงความดีมีคุณพระพุทธเจ้าเป็นต้น แล้วคุณพระธรรมหรือว่าคุณพระสงฆ์คุณของทานการให้คุณของศีลที่เราเคยรักษาความดีของเทวดาก็ตาม นึกว่าเทวดานี่ท่านจะเป็นเทวดาได้ก็ต้องมีหิริคือความละอายต่อความชั่ว โอตตัปปะเกรงกลัวผลของความชั่วว่ามันจะให้ผลเดือดร้อน เมื่ออายแล้วมันก็ไม่ทำกลัวแล้วก็ไม่ทำใช่ไหมนั่นน่ะ อายแล้วคนมากๆให้เราแก้ผ้าจะแก้ไหมคุณจริน ผมกล้าแก้นะ ถ้าเขาผ้ามาผูกข้อมือไว้ผมแก้ได้ ง่าย เสียท่าเลยวะ ถ้าไม่ได้บอกจะแก้กางเกงออกนี่เฮ้ย นี่เป็นอันว่าใครจะไปกล้าเปลือยกายต่อหน้าประชาชนนี่เราอายใช่ไหม นี่เราอายใครเขาเราก็ไม่ทำนี่มันก็เหมือนกัน อันนี้มาเทวตานุสติกรรมฐานไม่ใช่นึกถึงเทวดาโดยเฉพาะในองค์ท่านนึกถึงคุณธรรมที่ทำให้ท่านเป็นเทวดา ว่าท่านเป็นเทวดาได้ก็เพราะมีหิริความอายต่อความชั่ว ขึ้นชื่อว่าความชั่วทุกอย่างนี้อาย โอตตัปปะเกรงกลัวผลของความชั่ว นี่คนที่ทำความดีนะอย่างพวกท่านเข้ามาบวชเนี่ย ตั้งใจทำความดีกันมันจะดีมากมันจะดีน้อยก็ช่าง ฉันรู้แค่นี้ฉันสามารถแค่นี้ฉันทำแค่นี้เอาเขาขุดดินก็ขุด ถ้าได้ยากก็ได้เขากวนปูนก็กวนกวนแล้วมันไปทางไหนก็ไม่รู้ แต่อันนี้มันเป็นความดี นะ อันนี้ทำเนี่ยเป็นความดีทุกจุดเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นการสร้างวิหารทาน นี่ตรงที่เราทำความดีนี่แสดงเราอายเลวซะแล้ว อายเลวอายตรงไหนอ่ะ ที่ตรงที่เพื่อนเขาไปทำกันถ้าเรายังมีแรงอยู่เราไม่ไปทำไม่ไปไม่ไปไม่ได้อาย นะทั้งที่ไม่มีใครเขาบังคับ ชักอายเขา นี่แสดงว่าเราอายเลวเราจึงไปทำความดี นี่คนอื่นก็เหมือนกันที่ก็ทำอย่างอื่นจะใส่บาตรจะว่าจะใส่บาตรก็ตามจะบูชาพระก็ตามจะฟังเทศก็ตาม แล้วทำความดีกตัญญูกตเวทีกับพ่อกับแม่ก็ตามนั่นแสดงว่าเขาทำดี ไอ้คนที่ทำดีนี่ก็เรียกว่าอายชั่ว ไม่กล้าทำชั่วจึงทำความดี ไอ้ตรงที่เราทำดีเนี่ยเรามันไม่มีชั่ว เพราะแสดงทำไมจึงทำดีเพราะอายชั่ว ไอ้ที่เราทำดีก็เกรงกลัวผลของความชั่วไอ้ผลของความชั่วให้ผลเป็นทุกข์มีอบายภูมิเป็นต้นตกนรก นี่ที่เรามาบวชกันนี่ก็ดีเราตั้งใจเจริญพระกรรมฐานก็ดีนี่เราอายชั่วเรากลัวชั่ว อายความชั่วที่เราถ้าเราทำลงไปแล้วนี่เจ้าบ้านเขาก็ด่า เราเองก็ไม่สบายใจเดือดร้อน นี่ผลของความชั่วคือชาตินี้เดือดร้อนตายแล้วลงนรกมาเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานนานนักกว่าจะเกิดเป็นคน นี่เรากลัวผลมันจะสะท้อนแบบนี้เราจึงมาบวชกันมาเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานซ่องแซมวัดวาอารามสร้างใหม่ด้วย นี่เป็นนั้นว่าถ้าเราทำแบบนี้เราก็ทำเช่นเดียวกับเทวดา เพราะเทวดาแต่ละองค์เนี่ยถ้าจะมีวิมานอยู่จะต้องเคยสร้างวิหารทานหรือสร้างอาหาร หรือว่าสร้างอาคารที่เป็นส่วนสาธารณประโยชน์ ใช่ไหมจึงจะมีวิมาน ไม่งั้นไม่มีวิมานอยู่ต้องไปอาศัยวิมานเขาอยู่นี่แสดงว่าท่านเคยสร้างวิหารทาน หรือที่ในที่สาธารณประโยชน์อย่างโรงเรียนศาลา พักร้อนอะไรนี้เป็นต้น นี่เทวดาทำไมถึงมีเครื่องทิพย์บริโภค มีความอิ่มปกติก็เพราะว่าเคยบริจาคทานในด้านวัตถุซึ่งเป็นอาหาร เทวดาทำไมยังมีผ้าทิพย์มีเครื่องประดับมันเป็นทิพย์ถ้าเคยถวายผ้าไว้ในพระพุทธในเขตพระพุทธศาสนาหรือผ้าให้ทานแก่บรรดาประชาชน นี่ยังมีเครื่องทิพย์ นี่มาตอนถึงเทวตานุสติกรรมฐานให้ทำแบบไหนให้นึกถึงความดีของเทวดา ว่าเทวดาที่ท่านจะดีได้นี่ก็มีหนึ่งอายความชั่วเกรงกลัวผลของความชั่ว ไอ้ผลไอ้ความชั่วมันมีอยู่กี่จุดไล่ไปแล้วมันก็แย่เลยว่ากันวันนี้ยันตายไปไม่หมดนะ เราก็มาสรุปกันไว้3จุดตามที่พระพุทธเจ้าทรงสรุปก็คือหนึ่งโลภะความโลภ ไอ้โลภตัวนี้เนี่ยก็ยื้อแย่งทรัพย์สินของบุคคลอื่น โกงเขา ขโมยเขาแย่งเขาปล้นเขาจี้เขาอันนี้เป็นต้น รุกที่ไร่ที่นาของเขา แล้วก็สองโทสะความโกรธ คิดประทุษร้ายเขา คิดกลั่นแกล้งเขา โมหะความหลงไม่เคารพในความจริงคิดว่าเราเกิดเราจะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย นี่ความชั่วมันมีอยู่3จุดนี่เทวตานุสติกรรมฐานหนึ่ง ให้อายความชั่วนี่อายความโลภอายความโกรธอายความหลง เมื่ออายแล้วท่านก็ไม่โลภก็หากินตามกำลังลำแข้งของท่าน ไม่คดไม่โกงใครไม่ยื้อแข่งใครไม่เบียดเบียนชีวิตของใคร รายการที่สองอายความโกรธถ้าโกรธนี่หน้ามันยุ่งหน้ามันไม่สวย อายชาวบ้านเขา กิริยาท่าทางก็ไม่ดีก็เลยหาทางระงับความโกรธ เมื่ออายความโลภเราก็ให้ทานทับลงไป อายความโกรธเราก็รักเจริญรักษาศีลไอ้รักษาศีลนี่มันต้องมีเมตตา คนถ้าไม่มีเมตตานี่จะไปคุยนะว่าเป็นพระมีศีล227ครึ่งตัวมันก็ไม่มี แล้วบวชพระแล้วไม่มีความเมตตาปราณีเป็นสัตว์นรกนะไม่ใช่พระเจ้า เพราะศีลมันจะอยู่ด้วยอำนาจของเมตตาถ้าเราไม่มีเมตตาศีลไม่อยู่กลัว กลัวคนดุเพื่อไงเชรินใช่ไหมศีลต้องกลัวเสือ สอนเหมือนกัน นี่ศีลที่เราจะมีได้ก็เมตตาไอ้ตัวเมตตาเป็นเหตุให้เรามีศีลฉะนั้นเรามีศีลจึงเป็นการทำลายโทสะ เพราะเมตตาเป็นตัวฆ่าโทสะ นี่ตัวโง่ตัวที่สามเราจะตัดได้ยังไงโมหะความหลงก็หาความจริงให้พบ ว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดา เมื่อเกิดแล้วมันก็ต้องแก่ ก็ต้องป่วยไข้ไม่สบายแล้วก็ต้องตายแล้วนี่เราจะเมามันเพื่อความเกิดเพื่อประโยชน์อะไร อย่านึกว่าโน่นก็ของกูนี่ก็ของกูนั่นก็ของกูไอ้คนที่บอกของกูของกูนะเวลาตายไปแล้วใครแบกเอาอะไรไปได้บ้างแม้แต่ร่างกายก็ไปไม่ได้ นี่การเจริญเทวตานุสติกรรมฐานก็นึกถึงตรงนี้ว่าที่ท่านเป็นเทวดาได้ ก็เพราะหนึ่ง ท่านมีทานการให้ นี่ความชั่วนี่นะ เพราะความโลภมันชั่ว ตัดตัวโลภด้วยการให้ทาน ทำลายความโลภ สอง ทำลายโทสะระงับโทสะก็ได้การทรงศีล สามระงับความโง่ในการยอมรับนับถือความเป็นจริง รวมความว่าที่ท่านทำอย่างนี้ก็เพราะท่านอายความชั่วกลัวความชั่วเลยไม่ยอมให้ความชั่วเข้ามาสิงใจ ในเวลาที่เราจะนึกถึงความดีของเทวดาก็นึกถึงตรงนี้ ว่าความชั่วทั้งหมดที่เกิดจากอำนาจของความโลภก็ดีเราไม่ทำเกิดจากอำนาจของความโกรธก็ดีเราไม่ทำเกิดจากอำนาจของความหลงก็ดีเราไม่เอา เราจะปฏิบัติอย่างเทวดาคือให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาซึ่งเป็นการตัดโลภโกรธและหลง ได้รู้เรื่องไหมวะ นี่จะเล่น รู้ไหมเทวดา เป็นอันว่าเราอายชั่วกลัวชั่วนะเทวตานุสติกรรมฐานนะ ไม่ใช่เจ็บพระภูมิแล้วไปนั่งไหว้ศาลพระภูมิ แล้วไปนั่งภาวนาขอพระภูมิช่วยถูกลอตเตอรี่ที่เฮอะแล้ว นึกจะไปไหว้ทำไมไหว้ด้วยความรับดันไปใช้พระภูมิหาลอตเตอรี่หาที่แล้ว นะ ดีไม่ดีควายหายไปไหว้เจ้าพ่อช่วยตามควายทีแล้วกัน ดีไม่ดีขี้ไม่ออกก็ไปบอกเจ้าพ่อช่วยแคะขี้เถอะเสร็จเลยเทวดาหมดท่า นี่มันใช้ไม่ได้นะ นี่การที่เขาตั้งศาลพระภูมิถ้าใครเขาถามว่าควรหรือไม่ควร แล้วก็ตอบว่าถ้าบูชาเป็นนะควร ถ้าบูชาไม่เป็นไม่ควร นี่ผมไม่ได้ไปโต้กับใครเขานะ บอกให้ฟังเพราะว่านี่พระพุทธเจ้าสอนให้เรา ยอมรับนับถือความดีของเทวดา จึงให้เรานั่งนึกนอนนึกถึงความดีของเทวดาเนี่ย ใครก็ว่าเทวดาไม่มีอย่าไปเชื่อเขา ที่เขาว่าอย่างนั้นก็เพราะว่าเขาไม่ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าถ้าเราเป็นคนยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าอย่าไปตามใจเขาตามใจพระพุทธเจ้า ในการยกศาลพระภูมิเขาถามว่าดีหรือไม่ดีก็บอกเขาเลยว่าถ้าเขาไหว้เทวดาเป็นก็ควรยก ถ้าไหว้เทวดาไม่เป็นก็ตามใจเขา เขาจะมีศาลหรือไม่มีศาลก็ช่าง หากว่าจะถามว่ามาเวลาที่เราจะเจริญเทวตานุสติกรรมฐานน่ะ เราจะไม่มีศาลเจ้าศาลพระภูมิได้ไหมเขาบอกว่าได้ถ้ากำลังใจเราดี ถ้าจิตใจเราไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งไม่มีอะไรเป็นที่จับก็ยกศาลไว้สิ เห็นศาลเข้าจะได้นึกว่าอ๋อนี่ศาลเทวดา ใช่ไหม นี่ท่านตายไปแล้วท่านอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นี่เรามาตั้งศาลถวายท่านถ้าท่านไม่มีความดีเราก็ไม่ถวายท่าน แล้วมานึกถึงเทวดาเข้ามาก็เลยนึกต่อไปว่าต่อไปเราจะต้องเป็นเทวดาบ้าง เราเป็นเทวดาเราไปยังไงก็ดูดิฮิริละโอตปะอายชั่วแล้วก็ทำดี นะ กลัวความชั่วแล้วก็ทำในความดีนี่เท่านี้เอง นี่รวมความว่าอนุสติทั้งหกอย่างคือพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติศีลานุสติจาคานุสติเทวตานุสติ หกอย่างนี้ใช้ในเวลาที่จิตของเรามีศรัทธา เรียกว่าศรัทธาจริต ไอ้จริตของเราเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหกอย่างนะแต่บางครั้งอะไรมันเป็นผู้นำตอนนี้ถ้าว่าตัวศรัทธาความเชื่อเป็นผู้นำเนี่ยเราก็ใช้อนุสติหกอย่างแล้วเชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีจริงพระธรรมมีจริงพระสงฆ์มีจริง พุทโธปมาโนธัมโมปมาโนสังโฆปมาโนคุณของพระพุทธธรรมพระสงฆ์หาประมาณไม่ได้ ถ้าใครนึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ย่อมไปสวรรค์ได้ไปสมโลกได้ไปนิพพานได้ นี่แดนทั้งสามแดนชื่อว่าแดนเป็นสุขเราจะไปแดนนั้นให้ความเชื่อมันเกิดขึ้น ศรัทธามันมีศรัทธาแปลว่าความเชื่อ เราก็เอาอนุสติทั้งหกอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งที่เราพอใจ มีผลเสมอกันนะ ไม่ต้องทั้งหกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตามจับขึ้นเป็นอารมณ์ ถ้าเวลานี้เราใช้พุทธานุสติภาวนาว่าพุทโธเป็นอารมณ์ก็ใช้ได้อยู่แล้ว หรือถ้าจับรูปพระพุทธเจ้าโดยก็เป็นกสิณก็ตามใจแค่ไหนก็ได้ไม่ขัดข้องนะ นึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าเป็นอุปจารสมาธิ แต่ว่าอย่าลืมนะ นึกไปนึกมานึกมานึกไปดีไม่ดีนึกว่าพระพุทธเจ้านี่ท่านดีกว่าเรา เป็นอัจฉริยะมนุษย์เวลาท่านเกิดแล้วก็แก่แก่แล้วก็พัง คือนิพพานร่างกายมันพัง ก็ไอ้เรานี่มันวิเศษแค่ไหนเนี่ยพระพุทธเจ้าดีกว่าเราท่านยังแก่ท่านยังป่วยท่านยังมรณภาพที่เราเรียกกันว่านิพพาน เราก็มีขันธ์ห้าแบบเดียวกับท่านแต่ว่าอารมณ์จิตดีไม่เสมอท่านนี่ไม่ใช่เราก็นิพพังเหมือนกัน พระพุทธเจ้านิพพานเนี่ยเราก็นิพพัง ยังไง ดันไปนิพพานเขามั่งมันจะยุ่งที่ยังไม่ใช่อรหันต์ เราก็ถึงนิพพังมาดิตัวมันพังนะ ในเมื่อตัวมันพังอย่างนี้แล้วพระพุทธเจ้าดีกว่าเราย่อมไม่เกาะในขันธ์ห้าเพราะอะไรเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นแดนของความทุกข์ทิ้งเลย พอนิพพานแล้วถ้าไม่เกิดต่อไปอีกเราซึ่งเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าหรือว่าเป็นลูกของพระพุทธเจ้าก็ได้เขาเรียกว่าศากยบุตร ในเมื่อพ่อทิ้งขันธ์ห้าได้เราก็ทิ้งมั่งจะเป็นไรไป ในเมื่อพระพุทธเจ้านิพพานได้เราก็นิพพานได้เพราะอะไรเพราะเราเดินตามท่านอยู่แล้ว เวลานี้เราภาวนาว่าพุทโธคำว่าพุทโธแปลว่าตื่นแล้วเบิกบานแล้ว เรียกว่าสว่างแล้วไม่หลับ เวลานี้เราเป็นคนไม่หลับตามพระพุทธเจ้าในเมื่อพระพุทธเจ้าไม่ทรงหลับไม่หลับท่านไปนิพพานเราก็ไม่หลับมั่งจะเป็นไงไป เราจะดันไปนั่งทางตาทั้งคืนในคำไม่หลับเนี่ย นะ ไอ้คำว่าไม่หลับนี่ก็ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาหาความเป็นจริงนะมันหลับ ให้มันหลับมั่งฮิ แต่ว่าปัญญาอย่าหลับใช่ไหม ตาหลับได้ใจหลับได้มันจะได้พักผ่อนแต่ว่าปัญญาอย่าหลับ คำว่าไม่หลับในที่นี้หมายถึงว่าปัญญาของพระพุทธเจ้าท่านไม่หลับ ก็ไม่เผลอ นึกว่าร่างกายนี้มันพังอยู่เป็นปกติ นี่เป็นอนุว่าอนุสติทั้งหกนี้เหมาะสำหรับศรัทธาจริต ตอนนี้ไปอนุสติที่7เรียกว่ามรณานุสตินี่มาเจออีกแล้วพวก ไปมาชนที่ชายที่กันแล้วมรณานุสติ เอาเปลี่ยนหน้าเทปเป็นเทปใครใช่